อยากดูแลฝ้าให้เห็นผลห้ามพลาด 5 กฎทองนี้สำหรับใครที่ดูแลฝ้าแล้วยังไม่จาง ห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยค่ะ คุณจะดูแลฝ้าได้ดีขึ้นจางลงอย่างเห็นผลและปลอดภัย ข้อแรกนะคะ ให้เลี่ยงแดดจัดๆในช่วง 10 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 เพราะแดดช่วงนี้ UV แรงมากๆ จะทำให้กระตุ้นเม็ดสีเมลานินแล้วฝ้ามันเข้มได้ ข้อที่ 2 ให้หาเกราะคุ้มกัน เวลาที่เราจะต้องออกไปทำงานกลางแจ้ง หรือว่าเล่นกีฬากลางแจ้ง หรืออยู่กลางแจ้งนานๆ เช่น หมวกปีกกว้าง แว่นตากันแดด หรือว่าเสื้อแขนยาว ร่มนะคะ พกออกไปด้วยค่ะ 3. ให้ทาครีมกันแดดทุกวันไม่ว่าวันฝนตกแดดออกอยู่ในร่มหรือว่าอยู่กลางแจ้ง เลือกไปเลย SPF 50 PA 3 บวก จะได้กันได้ทั้ง UVA UVB และแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือ หรือว่าหน้าจอต่างๆที่มีแสงสีฟ้านะคะ 4 ค่ะ มีกันแดดแล้วก็อย่าลืมทาตอนเช้าแล้วต้องทาซ้ำระหว่างวันด้วยทุก 2-3 ชั่วโมง เพราะคนที่เป็นฝ้าถ้าโดน UV กระตุ้นฝ้ามันจะเข้มขึ้นได้ ดังนั้นการทาซ้ำจำเป็นมากๆค่ะ และสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ อย่าทำให้ผิวแห้ง งดขัดงดพอกงดสครับเพราะการที่คุณไปรบกวนผิวขัดบ่อยๆ ผิวจะยิ่งแห้ง ฝ้าจะยิ่งชัด แล้วเป็นการรบกวนผิวด้วย ทำให้ผิวบางไวต่อแสงออกไปเจอแสงแดด กระตุ้นฝ้าเข้มขึ้นได้ไวมากๆค่ะ 5 ข้อนี้อย่าลืมนะคะ ใครทำอยู่ก็งดเว้นลดละเลิกเลย แล้วก็มาดูแลหันมาดูแลด้วยการบำรุง ลดเม็ดสีเมลานิน และทาครีมกันแดดทุกวัน วันนี้เรามีแนะนำด้วยค่ะสำหรับ KETHY นะคะ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนตรงนี้ตัวขั้นตอนแรกเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำเอาอยู่ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดอาการแห้ง แสบแดง ระคายเคือง คนที่ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้าแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่แพ้สารมาใช้ได้ เพราะว่าจะมีตัวอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 ปลอบประโลมเซลล์ผิว ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ โดยใช้เช้าเย็นค่ะ ร่วมกับการทาครีมกันแดดขาดไม่ได้เลย ตัวนี้เลยนะคะที่แนะนำ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว ตัวนี้มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงด้วย เหมาะมากๆสำหรับคนที่กลัวการอุดตันผิวตัวนี้ไม่อุดตันล้างออกง่าย ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เป็นสิวใช้ได้ด้วยค่ะ ในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัมนะคะ นี่เลยใหญ่เมื่อมากๆเลยใช้ได้เป็นเดือน สุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จหน้านุ่มใสปิ๊งลดสิวลดฝ้าได้ กับชุดนี้เซตนี้ในการดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอน ตอนนี้มีโปรเวียดนามเวียดใจจากใจ KETHY ด้วยนะคะสำหรับคนที่ซื้อชุดดูแลฝ้าหรือผลิตภัณฑ์ KETHY ในราคาที่เท่ากันรับฟรีทันที ตุ๊กตาเวียดนามเวียดใจน่ารักแบบนี้เลยค่ะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ นี่เลย ตัวนี้คู่สีขาว สีชมพูแปรนเลยค่ะ สวยมากๆ เป็น magnet ติดตู้เย็นนะคะ แล้วก็สีชมพูบานเย็นแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายนี่เลยสี เขียวน้ำทะเล และรีบเลยนะคะด่วนของมีจำนวนจำกัดทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ